ช่วงนี้ครับช่องเจ็ดสีขอนำท่านผู้ชมไปยังเมืองเซินเจิ้นประเทศจีนนะครับชมการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอล AVC ครับ ครั้งที่สี่นะครับทีมไทยเจอกับไต้หวันหรือว่าเทนนิสไทเปนะครับเซตแรกอย่างที่เรียนนะครับเราชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดในเซตที่สองครับ
ครับเซตที่สองทีมไทยนำอยู่สี่ต่อสองนะครับ
ครับก็ชมไปด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน การถ่ายทอดสดมาโดยตลอดนะครับก็มีไทยประกันชีวิต เอ ไอ เอส Mitsubishi Attrage Garnier Light Complete เอฟ พี เอฟ ยี่สิบ ขนมเยลลี่เจลาตินตราปีโป้กัมมี่ แปรงจัดฟันซิสเตมาโอดี
มาดูจังหวะนี้ครับอ่า สลัดบล็อกออกนะครับก็นอกจากนี้นะครับต้องขอขอบคุณกรุงศรี เอส เอ็ม อี นะครับผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมแฟซ่าเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์โครงการลดพุงลดโรคจากสสส Nivea Extra White and Firm คิว เท็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าและยาสีฟัน พาโรดอนแท็กซ์
ครับก็เป็นคู่ที่เล่นกันสนุกคู่ที่เหมือนกับนัดแรกที่เจอกันนะครับไทยนำอยู่สี่ต่อสามได้บุกครับหัวเสาตีโอ้โหตีอัดใส่ตัวแต่ว่าจะแก้ไขไม่ได้ บอลมาชิดตัวเฉินวันติงนะครับเซตออกไป ห้าสามครับไทยนำ
ดูจากในสนามครับก็มีอัชราพรคงยศพรพันธ์เกิดปราดกติกาแก้วพินนะครับหัตถยาบำรุงสุขจรัสพร บรรดาศักดิ์นะครับ
แล้วก็
คนเสิร์ฟนะครับจรัสพร
ครับยังมีวณิชยาหลวงทองหลางนะครับ
ครับเบอร์สิบเอ็ดครับ อ้าวนี่ครับกักกันเองครับจรัสพรกับวณิชยา
ก็น้องบุ๋มบิ๋มหรือว่าชัชชุอรโมกศรีก็ยังไม่ได้ลงนะครับเพราะเจ็บ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้เล่นนะครับ
ดูครับ ลงเป็นช่องเลยครับตรงนั้น
ขณะเดียวครับหัวหน้าทีมเฉินวันติงเสิร์ฟครับเสิร์ฟได้ดีวันพันธ์วิ่งไปตั้งให้แล้วตี บอลสองไล่ไม่ทันครับเฉินวันติง
ครับ
ตีใส่ลิเบโร่คือวูเวยฮุยเลยนะครับ
เป็นวณิชยานะครับตีจังหวะนี้ จากนครราชสีมานะครับสูงเมตรเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรเมื่อวานนี้เจอเวียดนามนี่ทำแต้มได้มากที่สุดครับอัชรพรคงยศ บอลเร็วครับออกครับออกครับ เจ็ดต่อสี่ครับทีมไทยนำ
ดูปรับตัวกับ เกมระดับทวีปได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับทีมไทยถือว่าเล่นดีขึ้นเรื่อยๆอัชราพรคงยศเสิร์ฟ เสิร์ฟได้ดีมาก บอลเร็วของเขาเรารับได้แล้ววนาอันเดอร์ ล้นข้ามไปเขาต้องเล่นครับแม่จังหวะสองนี่ล้นกลายเป็นเขาต้องเล่นแล้วบล็อกได้โอ้โห
อ่า
ยากแล้วครับยากแล้วโอ้นี่
ครับ
วนากะจะเล่นตั้งให้เพื่อนนะครับ
ที่หัวเสา
ชมต่อนะครับวอลเลย์บอล AVC ครับจากเมืองเซินเจิ้นประเทศจีนไทย นำ แปดต่อสี่นะครับนำไต้หวันในเซตที่สอง
ครับ ก็ในวันแรกเราได้ชมไปแล้วนะครับเซตตัดสิน อ้าวทางฝั่งไต้หวันได้แต้มนี้นะครับ คือสองเซตแรกเนี่ยไต้หวันชนะเราไปก่อนสองต่อศูนย์ครับทีมไทยไล่มาสองเท่าแล้วเซตตัดสินเนี่ยก็ น่าจะชนะนะครับแต่ก็แพ้ไต้หวันไป ครับ สิบห้าต่อสิบสามนะครับในเซตตัดสิน ตอนนี้มาเจอกันในรอบชิงอันดับที่ห้านะครับ ถึงเซตแรกเราชนะไปยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดนะครับมาดูการเล่นแล้ว สถานการณ์ยังดูดีอยู่ครับเนี่ยครับเก้าต่อห้าครับ
เราดูเล่นด้วยความมั่นใจมากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าผ่านของหนักของแข็งในทัวร์นาเมนต์มานะครับทั้งญี่ปุ่นทั้งจีน
ครับ ครับ
แล้ว
ทั้งญี่ปุ่นจีนเราก็สู้ได้สูสีครับ
ครับ
แต้มเกินยี่สิบ
นี่กติกาแก้วพินครับยี่สิบปีหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร
ครับ ก็จะความสูงจะไล่ๆกับถาปภัยพันธ์ครับแล้วก็โดดสูงด้วย ไม่แอทัชนะครับผู้ตัดสินที่หนึ่งบอกทัชเอา
ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับทีมไทยชุดนี้คือชุดที่จะไปแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศอิตาลีนะครับคนละชุดกับที่จะไปเอเชียนเกมในวันที่สิบหกกันยายนนี้
ครับ
โค้ชออสนั้นจะไปอิตาลีนะครับส่วน เอเชียนเกมที่อินชอนเกาหลีใต้นั้นจะเป็น โค้ชนาวากาตรีณัฐพลศรีสมุทรนาคนะครับแล้วก็มี
ครับ
ผู้ช่วยเอาครับดูจังหวะนี้
ลงครับลง สิบต่อหกครับ
ครับนำสี่คะแนนครับผู้ช่วยชุดเอเชียนเกมก็มีดนัยศรีวัชระเมธากุลแล้วก็อาจารย์นิพนธ์แจ่มแจ้งนะครับ
ครับคือชุดเอเชียนเกมเนี่ยต้อง บอกเลยนะครับว่าเป้าหมายของสมาคมแล้วก็เชื่อว่าแฟนกีฬาแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยลุ้นเหรียญรางวัลนะครับเราไม่เคยได้เหรียญเอเชียนเกมในวอลเลย์บอลนะฮะ
ครับ เรา
ซื้อซีเกมเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ
แล้วเราข้าม
ผูกขาด
เราข้ามไปเป็นแชมป์เอเชียแต่ว่าแชมป์เหรียญรางวัลเอเชียนเกมยังไม่เคยได้
ครับ ครับเพราะฉะนั้น ก็หวัง เหรียญรางวัลได้ถึงเหรียญทองนะครับ
ครับ
ถ้าพีคๆแล้วสุดๆนะว่าเราก็สามารถจะเอาชนะทั้งจีนและญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ได้ในวันที่เราพีคสุดๆนะฮะ
ครับ
นั้นชุดนี้ชุดใหญ่จึงไปเอเชียนเกมที่อินชอนแต่ว่าชุดนี้ครับไปหาประสบการณ์ที่ล้ำค่ากับการชิงแชมป์โลกนะครับ
กับทีมระดับโลกทั้งสิ้นเลยนะครับ
ครับ เจอฝรั่งครับ
เอาครับดูจังหวะเขาบล็อกออก บล็อกออกครับ
บล็อกออกคือ เอ บี ซี ครับเจอ เอเชียนะครับเจอเอเชียพวกเดียวกันแต่ชิงแชมป์โลกน้องๆชุดนี้ไปเจอกับฝรั่งแน่นอนครับ
แล้วก็แม้ว่าจะมีจีนญี่ปุ่น แต่ว่าอันดับหนึ่งอันดับสองอย่างบราซิลสหรัฐอเมริกา แล้วก็ทีมในยุโรปนะครับอิตาลีเจ้าภาพเองเซอร์เบียเยอรมัน
ครับ ครับ แข็งๆทั้งนั้นครับ
นะครับ พรพันธ์เสิร์ฟได้ดีเขาแก้ไขเอาแล้วครับ free ball แล้วโอ้ยหุยครับ
ครับ
under ข้ามไป
คือ under โด่งๆนี่เพื่อไม่ให้เราเล่นเกมเร็วนะครับ โอ้เขามีปัญหาการรับตบครับวันนี้ไต้หวัน
หลอกแล้วหยอดกดลงเร็วโอ้โหอัชราพรดูครับที่กดกดบอลให้ลงเร็วนะครับ
อ่านั่นแหละครับโอ้โหครับ คือลักษณะเหมือนทิปเลยนะฮะทิปบอล ไม่ใช่แตะไม่ใช่เคาะนะฮะ แล้วก็ทำให้ลูกนั้นเดินทางเร็วตกพื้นไปเลยครับ
ครับไต้หวันขอเวลานอกนะครับห่วงเชียนาน
คือวันนี้ดูไต้หวันนะครับเราดูในเซตที่สองนะครับเราเห็น ออกมานี่ทีมไทยดูมั่นใจกว่าแมตช์แรกนะครับเยอะแล้วก็การเล่น
ครับ
ลุกและรับมีประสิทธิภาพมากกว่านี่นำห้าคะแนนครับ วันที่เล่นกับไต้หวันที่ไม่มีช่วงเวลาแบบนี้นะครับ
ครับ
จะสูสีสูสีกันตลอด
แล้ว
วันแรก
ไต้หวันก็เล่นตามมาตรฐานแต่ของเรานั้นเหนือคือครับขยับขึ้นไปครับ
ขึ้นไปเรื่อยครับ ขยับขึ้น คือไต้หวันเล่นได้เหมือนเดิมที่เขาเจอกับเราแต่เราเล่นดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ทีมงานชุดนี้ของโค้ชเกียรติพงศ์ก็มีอดีตทีมชาติอย่างชำนาญดอกไม้นะครับแล้วก็เชิดพันธ์ทองธรรมชาติซึ่งเคย
ครับ
เป็นผู้ช่วยโค้ชทีมสุพรีมนะครับของ อาจารย์นิพนธ์จำแจ้งแล้วก็ยังมีนายแพทย์อีทรอประยูนนะครับ
ครับ
แพทย์ประจำทีม
แพทย์อีจากโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ
พรพันธ์เสิร์ฟครับเรานำ
อืมนี่แหละครับรับเสิร์ฟไม่ดีวันนี้แก้ไขครับ เอาละครับผ่อนพันหัวเสา บล็อกออกครับอ่าสิบสามต่อเจ็ด หกคะแนนครับ
ดูวันนี้
โอ้วันนี้ออกมา
ครับตีบอลได้หนักแล้วก็กล้าตีนะครับ
ครับ
วานิชยาแม้ว่าจะมีได้ลง ช่วงแรกๆแต่ว่าก็ช่วงกลางๆนั้นก็มีอาการเจ็บ
ครับ วันแรกนี่ลงนะฮะวันนี้พบกับไต้หวันนี่แหละครับวานิชยา
ครับ โอ้เสิร์ฟดีมาก
อืมเสิร์ฟจี้เข้าไปนะครับ
ออกอีกครับโอ้โห
อ่าแต่ว่าอาจจะทัชนะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณ
ครับ
คือทัชเอานะครับแปดต่อสิบสาม ห้าคะแนน วนิชยาครับเล่นอย่างมีความสุขครับจากนครราชสีมาวีซีนะครับ
มีความสุขครับ
นี่ตัวเก่งของไต้หวันนะครับเบอร์สิบเจ็ดจางเฉินยินเมตรแปดสิบเซนติเมตรครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับโอ้เสียแต้มนี้สิบสี่ต่อแปด วันแรกเจอไต้หวันห้าเซตนะครับมาวันนี้ เชื่อว่าถ้าทีมไทยเก็บเซตนี้ได้นี่ โอกาสจะยืดเยื้อคงคงมีไม่มากนะครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับวานิชยา วันนี้เขารับเสิร์ฟ
อืมเนี่ยครับรับเสิร์ฟไม่ดี
ครับ เฉินนะครับขอเซตแม่กระโดดเซตให้แล้วบอลกลางโอ้โห ว่านี่นานๆถึงจะเห็นตีติดบล็อกนะครับสำหรับอัชราพร
ครับ บอลกลางเราโดนจับได้นะครับ เก้าต่อสิบสี่ครับไต้หวันตามอยู่ อ่าก็ยังพอได้อยู่ครับ มาแล้วครับโอกาสเป็นของไต้หวันครับหัวเสามือซ้ายครับ ลูกฉลับบล็อกไม่ทันครับวณิชยา สิบต่อสิบสี่ครับเหลือสี่คะแนนมือเซตของเขานะครับเบอร์แปด เฉินยางยี นี่ครับเฉินวันติงตีฉลับบล็อกของกติกานะครับลูกย้อยมาลงท้ายคอร์ดเลยนะครับ
เหลือสี่คะแนนนะครับ เรายังนำ
อ้าวเราไปรับเสิร์ฟไม่ดีครับไปพลาด
สงสัยโค้ชออสจะต้องขอเวลานอกนะครับ
นั่นแหละครับ ต้องเบรกหน่อยนะจากห้าคะแนนเหลือสามนะครับเสียไปสองแต้ม
เซตแรกเราได้ไปนะครับ
นี่
โค้ชออสก็จะ
นี่เบรก
ครับ
เบรกเฉยๆ
ก็ยังต้องคุมทีมชุดนี้อีกนะครับอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ครับโค้ช
หน้านี้หน้าสามอยู่กลางเพราะว่าหน้านี้เนี่ยให้เพียวโยกออกมาเพียว
เกียรติพงศ์
ครับ
ตีกลางก็ได้ตีกลางก็แทรกหลังก็ได้นะให้เพียววิ่ง
วัน
เพราะไอ้ดาวมันวายหน้าอยู่แล้วนะดึงเอาทำไม
ปลื้มจิต สุวรรณหรือว่าออน เก่งนะครับก็เห็นว่าการเล่นของอาชีพที่ยุโรป นอกเหนือไปจากเล่นทีมชาติ อันนี้สำคัญนะครับ นี้ มีโอกาสไปเล่นที่ยุโรป ก็จะได้ประสบการณ์ได้วิชากลับมานะฮะ เรียกว่าเสริมกระดูก
เรายังนำอยู่นะครับสิบสี่ต่อสิบเอ็ดอัชราพรตีรองได้ครับวันนา พรพันธ์ตั้งให้หยอดรองอีกทีครับวันนา under กลับมาอ้าวต้อง under ข้ามไปแล้วนะครับ จรัสพรโอกาสของไต้หวันครับเขาหยอดเหมือนกันโอ้โห
อืม
มานี่เฉินวันติงครับ
ครับฉลาดครับเฉินวันติง
โอ้โห
ตัวเก่งของไต้หวันนะครับ
ตาเขาเร็วมากครับ
<laughs> โอ้เอาละครับ
หน้า หน้าเหมือน
โกรธแล้วฮะโกรธลูกนี้เสียง่ายครับโค้ชออส
เมื่อสักครู่ยังนำตั้งห้าคะแนนนะครับ
ครับเหลือสองครับ
ให้เข้าเร็วเลยครับโอ้โหเขาเหนียวครับเขากลับมาเหนียวนะครับ เฉินวันติงตีรับได้ วันนา under เอาแก้ครับอัชราพรตีไปหลัง ตั้งมาให้เฉินวันติงเคาะ รองได้อีกทีหนึ่งเอาต้องแก้เหมือนกัน มีหลายแต้มนะครับที่ต้องสู้กันนานๆนะครับยังดักเอาไว้ได้ครับกติกา เซตให้ได้ใส่แล้วครับนั่นแหละครับโอ้โหแต่ว่า ตบ
ตีฉีกลูกนี้เหมือนออกครับสิบสามต่อสิบสี่เหลือหนึ่งคะแนนครับจากห้า
โอ้นี่ เมื่อสักครู่ยังมองดูแล้วมีอนาคตว่าจะสามเซตแต่ไม่แน่แล้วนะครับ
มันต้องมีช่วงเวลาแต้มไหลนะครับทีมไทยเนี่ยจุดจุดเสียในชุดนี้คือเวลาแต้มไหลนี่จะไหลทีละสี่ห้าแต้มนะ แต่ว่าตอนนี้ต้องเบรกให้ได้ครับต้องหยุดให้ได้ก่อน
อือหือ
อ้าวลงครับ <laughs> บล็อกลงสิบสี่เท่าครับ
นี่เปลี่ยนมาเล่นบอลเร็วนะครับ โอ้ต้องรวบรวมสมาธิให้ดีครับโดยเฉพาะพี่ใหญ่ในทีมวรรณาบัวแก้ว
เสิร์ฟอยู่คนเดียวห้าคะแนนครับเจิ้งวันหลิงครับ
เสิร์ฟดีมาก วิ่งมาตั้งครับโอ้ต้องตั้งข้ามไปเลยครับอ้าว
อ้าวหยุดแล้วครับหยุดแล้ว
โอ้โหนี่เปิดบอลแรกถือว่าไม่เข้าจุดนะครับแต่ว่าพรพันธ์นั้นเซตเต็มแรงไปที่หัวเสาซ้ายครับ
ครับ ครับอัชราพรครับเต็มเหนียวเลยครับ สิบห้าต่อสิบสี่นะครับหยุดได้ครับ จรัสพรครับเสิร์ฟ
นี่ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับจรัสพรยี่สิบเอ็ดปี เราเปิด บอลแรกดีทำให้เซตง่ายนะครับ
อืม
เราจะเป็นเฉินวันติง สิบห้าเท่ากันครับเราได้บุก
แต้ม จะเป็นแต้มที่เขาทำเอาครับแต้มนี้
นี่นะครับเฉินวันติงเอ้าโอ้โห
โอ้ยฟุกครับมา
โอ้โหนำสิบหกต่อสิบ ชมเซตที่สองกันต่อนะครับไทยกับไต้หวันคะแนนคู่ขี้แล้วเสิร์ฟดีครับเฉินวันติง
โอ้ แม่ ครับเฉินวันติงก่อนที่เขาทำเอานี่เสิร์ฟ
พลิกเน็ต
พลิกเน็ตลงนะฮะแล้วก็จังหวะนี้เสิร์ฟแล้วเปิดไม่ได้ครับโอ้โหจากห้าคะแนนครับไต้หวันแซงนะครับ เป็นทั้งหมดนี่เจ็ดต่อหนึ่งนะครับ พวกเขาได้ไป
ดูเข้มมากนะครับ เฉินวันติง อ้าว
หยุดบ้างนะครับสิบหกต่อสิบเจ็ดเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
ก็หรือว่าเฉินนั้นหยุดตัวเองนะครับ
ครับ เจ้ากับลูกที่พลิกตะข่ายลงนะฮะ
เราตามสิบหกต่อสิบเจ็ดนะครับเซตแรกได้ไปแล้ว อัชราพรเสิร์ฟ ตั้งได้นะครับเฉินเฉินยังยีนนะครับ โอ้โหนี่ วนิชยานะครับเป็นคนเซตอ้าวล้น
ล้นโดนนี่ครับมาล้นมาแบบนี้ต้องไม่เหลือครับหัตถยาครับอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วครับ
โดน ร้อยเจ็ดสิบแปดเซนนะครับหัตถยา
ครับ เมื่อสักครู่นี้ตอนที่เขาทำเอานี่ ฉุนขาดเลยครับโค้ชออสโวยลูกทีมบอกว่านำห้าแต้มแล้วปล่อยได้ยังไง ตอนนี้เท่าแล้วนะครับสิบเจ็ดเท่า
เสิร์ฟหยอดด้วยนะครับ
เสิร์ฟ
เฉินวันติงตีออกโอ้โห
อืมเช็คดีครับอัชราพรนะแล้วก็มีบ้างสิบแปดต่อสิบเจ็ด
ไทยกับไต้หวันถ้าไทยผู้เล่นระดับ นี้นะครับไม่ใช่ ชุดใหญ่เต็มทีมนี่สู้กันได้สนุกมาก เรากลับมานำแล้วนะครับสิบแปดต่อสิบเจ็ดยังเสิร์ฟอยู่ครับอัชราพร บอลเร็วรับได้ ให้แดนหลังบ้างครับตี ลูกปลิ้นออกไปแล้ว
เรียบร้อยครับสิบเก้าต่อสิบเจ็ด จากที่เขาทำเอามาไต้หวันนำสองคะแนนนะครับแต่ไทยแซงแล้ว ถือว่าสี่แต้มรวดนะครับไต้หวันเสียนี่วณิชยาครับตีมาทางลิเบโร่เลยครับหนีบล็อกมาได้ เสิร์ฟต่อเนื่องครับอัชรพร อ้าวอ้าว
ลงพื้นไปแล้วครับ
ครับมา สามคะแนนครับอัชรพร ไต้หวันน่าจะขอเวลานอกแล้วครับโค้ช
ก็ เดือนนี้นะครับทีมไทยมีสองทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างที่เรียนนะครับชุดนี้ไปอิตาลีส่วนชุดเอเชียนเกมนะครับ ที่หวังเหรียญรางวัลในคราวนี้ก็มีวิสุนาต้อมคำนะครับ อนุมาสิทธิรักษ์ วิลาวันอภิญญาพงศ์ปลื้มจิตถินขาว มลิกากันทองนะครับยังมี
จะมีน้องใหม่มาด้วยนะครับ
ครับทัดดาวนึกแจ้ง น้องใหม่อย่างปริญญาพานแก้วนะครับคัทลีปินสุวรรณ
ครับ
แล้วก็เอ็มออนพานุสิทธิ์นะครับ
เอ็มออนนี่เคยติดแล้วนะชุดใหญ่
ครับ ปิยนุชแป้นน้อยยังอยู่รวมทั้งถาประภัยพันธ์ชัยศรีนะครับ
ครับ ช่วงนี้เก็บตัวซ้อมกันอย่างคึกคักเลยนะฮะชุดใหญ่
เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาก็ลงใต้ไปที่จังหวัดสงขลานะครับไป ให้เยาวชนนั้นได้ มีประสบการณ์กับการฝึกวอลเลย์บอลนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกม ไปที่หาดใหญ่นะครับ ครับชมต่อเชียร์ต่อครับทีมไทย
ลุกสามเมตรได้ผลนะฮะก็ทำให้ไต้หวันต้องแก้มาครับอ่าแล้วครับเน้นๆจังหวะสองเลยนี่ครับพรพันธ์เซตนี้เพิ่งเล่นครับ
โอ้โห มี ครับมีวิ่งหลอกด้วยนะครับวิ่งหลอกเหมือนจะไหลหลังแต่ว่าพรพันธ์นี่ ฉกฉวยโอกาสได้ดีก็ เปิดมาเข้าจังหวะพอดีนะครับเปิดบอลแรกของวันนา
ครับ แล้วเป็นแต้มสำคัญนะครับเพราะทำให้ทิ้งถึงสี่คะแนนในช่วงปลายเซตนะฮะ คือลูกจังหวะสองนี่ต้องนานๆเล่นครั้งครับอ้าวหยุดซะแล้วครับอัชราพร สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ดแต่ทีมไทยได้บุกนะครับ อ่าลิเบโรเป่าปากเลยครับช่วงลุ้นของไต้หวันครับตอนนี้ แต้มห่างอยู่สามครับ เสิร์ฟดีครับล้นมาต้องสู้กันเอ้าแม่จังหวะเดียวลูกยันกันอยู่ครับกาอากาศยังได้ครับ วณิชยาครับโอ้ แม่ ชิงจังหวะเขาหยอดครับ
โอ้โห
ได้แต้มครับ
ว่าเปิดพื้นที่ปุ๊บนี่เฉินยังยี เคาะไปเลยนะครับ
เหลือสองคะแนน
สองคะแนนติด ครับสองคะแนนติดนะครับของไต้หวัน
คือถ้าเราดูจีนดูญี่ปุ่นเล่นนะครับ สองชาตินี้ใน AVC ครับนี่จะ แต้มจะหลุดอย่างมากแค่สองนะครับแล้วหยุดนะครับ สองแต้มหยุด เสียให้กับคู่แข่งเต็มที่เท่านั้นนะครับ เอ้าฉลับอีกแล้วครับว่า ลุกสามเมตรครับ ออกครับอ้าวเหลือแต้มเดียวครับนี่ครับทีมไทยเสียไปสามแต้มครับยี่สิบต่อยี่สิบเอ็ด โค้ชออสขอเวลานอกครับ ต้องเบรกไต้หวันบ้างครับจากที่เรานำเขาอยู่สี่คะแนนนะครับตอนนี้เหลือหนึ่ง
พลิกไปพลิกมาจริงๆครับ
ครับ ครับนี่คือสิ่งที่ทีมไทยชุดนี้ต้องต้องปรับนะครับเสียแต้มไหล
เอหน้าก็ได้เอไหล่ซ้ายก็ได้
แม่บอกว่าตีไหลซ้ายก็ได้ตีหน้าก็ได้นะครับหมายถึงติวพรพันธ์นะครับว่าจะจ่ายบอลยังไง
ถ้าเพียวไม่ได้รับเพียวก็มีสามเมตรหนึ่งได้ช่วยได้
เพียวนี่ก็คืออัชราพรคงยศนะครับ
ครับ
ก็เรียนนะครับในเอเชียนเกมนั้นทีมไทยอยู่สาย เอ ถือว่าหนักเลยนะครับร่วมกับเกาหลีใต้เจ้าภาพญี่ปุ่นแล้วก็อินเดียแต่ก็ลักษณะการ
ครับ ครับ
แข่งขันก็คล้ายเหมือนกันนะครับคือเป็นรอบจัดอันดับในรอบแรก
พบกันหมด
ครับ
นะครับแล้วก็ค่อยมาสู้กันในรอบน็อกเอาท์นะยังไงคือได้เข้ารอบน็อกเอาท์แน่นอนครับ
ครับ อยู่ที่ว่าจะเจอใครอยู่ที่ว่าทีมจะอยู่อันดับไหนนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อันดับดีก็เจออันดับท้ายๆของอีกสายหนึ่งดูต่อครับเชียร์ต่อทีมไทยติดบล็อกลูกนี้ออกครับ
ออกครับแม่ผู้ตัดสินที่หนึ่งนี้ <laughs> กว่าจะชี้ได้ก็รอสักนิดหนึ่งฮะยี่สิบสองต่อยี่สิบครับ
ก็ต้องนำสองคะแนนไปเรื่อยๆนะครับเขาไล่มาเหลือหนึ่งเราก็ต้องหนีไปให้สองเราจะปิดเซตได้นะครับ
ครับ หรือให้ดีนี่เราเสิร์ฟเขาบุกเราไม่ได้แต้มนะฮะนำสามคะแนน กติกาเสิร์ฟลูกพุ่งมาแต่ยังเปิดได้ครับ ลุกสามเมตร อ้าวโอกาสของไต้หวันต้องแก้ครับทีมไทยพรพันธ์บอลเร็วยังอยู่ครับพรพันธ์ หัวเสาครับแม่ลูกนี้ ยังเหนียวครับ อีกครั้งหนึ่งจังหวะสองยังได้ครับ วันนา
โอ้โห
โอ้ไม่ทันแล้วครับหันกลับมาลูกออกไปแล้วนะครับนี่แหละครับยี่สิบสามต่อยี่สิบ
ต้อง ครับบุกครั้งที่สี่นะครับถึงได้คะแนน
ครับ
โอ้โหเปลี่ยนบอลเร็วไปหัวเสา แล้วสุดท้ายเขาก็ผิดพลาดเองครับไต้หวันต้องการอีกสองคะแนนครับจะนำสองศูนย์
เป็นคนที่เสิร์ฟดีคนหนึ่งฮะกติกานี่ เปิดได้ทางนี้ครับเฉินวันติงเอาละครับกติกา เซตเองเลยครับ ออกครับมาบล็อกออกครับ set point ครับสี่ set point
ชุดนี้ จุดแข็งอย่างหนึ่งก็คือเซตได้หลายคนแก้ปัญหานะครับ
ครับ
วันนี้ชยานี่ก็เซตดีกติกาเมื่อสักครู่ก็เซตน้ำหนักได้นะครับ
ใช่ครับ
คือต้อง แก้ปัญหาเฉพาะหน้า set point ครับสี่ set point ของทีมไทย เสิร์ฟไปหลังโอ้โหนิดเดียวครับมา
ลูก
ในกะ
โค้งลงนะครับโค้งจะลงในเส้นเลยครับนิดเดียวครับ
กะให้เอสแต่ว่า เสิร์ฟแบบเสี่ยงๆเพราะว่าเรามีตุนอยู่นะครับสี่ set point เหลือสามครับ
ครับ เพื่อไต้หวันเช็คพลาด <laughs> จบเลยนะก็สาม set point ครับความกดดันอยู่ที่ไต้หวันครับ เสิร์ฟก็ต้องให้ข้ามไปก่อนนะครับ หัวเสา อ่าปณิชยานะครับเขาเล่นบอลเร็วว้าวเรียบร้อยครับ เซตนี้เป็นของทีมไทยครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด
โอ้นี่ สถานการณ์ต่างจากนัดแรกที่เจอกันนะครับเพราะนัดแรกนั้นไต้หวันนำ สองศูนย์ แต่ว่าวันนี้เรานำสอง